เมื่อว่าคำกินข้าวไม่หมดนะเพื่อนๆมีข้าวเลื่อยอยู่ในหม้อแบบนี้ห้วยเช้าตื่นมาเปลี่ยนข้าวเย็นให้เป็นข้าวหมกได้นะคะโดยการใช้น้ำข้าวหมกนัสรินขวดนี้เลยง่ายๆพัดในกระทะได้เลย ตัวนี้ใส่เครื่องเทศเครื่องปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วปรุงรสให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าว่าเพื่อนๆจะหุงในหม้อหุงข้าวก็ได้นะคะหุงกับข้าวสารแต่ว่าวันนี้เรามีข้าวเลื่อยอยู่เลยเอามาทำเป็นพัดใช้นิดเดียวใช้แค่สองช้อนนะคะใส่ลงไปเลย คือทางหุงในหม้อหุงข้าวอ่ะข้าวสารแต่ละบ้านมันจะไม่เหมือนกันทีนี้ก็บางคนก็เอออาจจะกลัวแฉะมั่งกลัวดิบมั่งนะคะ แต่ว่าถ้าว่ามีข้าวสุกอยู่แล้วแบบนี้ออกมาพัดได้เลย ถ้าว่าว่าว่าไม่เข้มข้นเพิ่มได้เลย เติมได้เลยนะคะ เติมได้เลย อันนี้ชิมรสได้ตามชอบนะชอบรสชาติเข้มรสชาติอ่อนแค่ไหนก็คือเติมได้เลยค่ะนำข้าวหมกอยู่ในตะกร้าเลยนะคะขวดละสี่สิบห้าบาทเพื่อนๆสามารถกดสั่งไปทำข้าวหมกกินเองแบบนี้ในบ้านได้เลยนะ ทุกคน เสร็จแล้วเห็นไหม ง่ายไหมแต่ว่าโอ้ข้าวหมกทำง่ายๆในกระทะใช้เวลาสองนาทีข้าวหมกจานนี้นะคะเดี๋ยวเสิร์ฟคู่กับไก่เชียงเลยง่ายๆเลยเพื่อเช้าๆใครถือว่ามีโลกทอดให้ลูกกินก่อนไปโรงเรียนได้เลยนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ทำข้าวหมกกินก่อนไปทำงานได้เลย ทุกคนอันนี้ก็คือไก่เชียงสุกแล้วค่ะ โอ้ถ้าว่าน่ากินไหมถ้าว่าน่ากินกดนึ่งให้ทีตาโอเค ตักข้าวใส่จานแล้วเฮโจเลตาข้าวหมกที่ทำด้วยน้ำข้าวหมกนัสริน น่ากินไหม